เตะบอลเป็นไงเจ็บอ่ะ
โอ้ใช่ตอนนั้นเจ็บข้อเข่า นี่เจ็บ
แล้วพอกินเข้าไปปุ๊บ
โอ้ยปวดไปยันข้อเท้า
หาย
ขับควรมีเอาไว้นะกรรไกรถือไว้เพราะว่าเราจะได้ไม่ห่างกันไกลนะ จะอยู่ใกล้กัน
นี่ เนี่ยก็ไม่ยอมกินประจำแล้วก็ดำอย่างเงี้ย การมาความเจ็บอ่ะ เล่นบอลไม่ได้สองปีเลยทุกวันนี้กินแล้ว
กินแล้วเล่นบอลได้คล่อง
ท้อง
Okay. Yeah.
ภาษาอังกฤษผมสี่
เกรดสี่เหรอ
คะแนนเต็มร้อยได้สี่ นี่นอนตีสองตีสามตื่นเช้ามาปุ๊บฉีกสารโนพัดใส่แก้วชงจักตักขับรถออกจากบ้าน
ไม่ดื่ม
ลืม นะครับ
จี้ตัวพี
นี่ได้ไปแล้วหัวเราะทั้งวัน
ทำไมอ่ะ
จี้
Okay. Yeah.
เออรู้สึกว่า
กลัวหายก็เอาไปฝากไว้ นะครับ
<laughs> ฝากอะไร
ฝากที่ร้านร้านเขาจะดูแลดี
เหรอ
เขาจะใส่ซองไว้อย่างดีเขียนชื่อเราไว้
ทำอะไรวะทำดำ